อ่าสวัสดีครับอยู่กับ น้องคนสวย เดอะเงาะ ชาแนล นะครับผม ก็วันนี้จะมา request quest เมือง ก็คืออันเนี้ยเท่าที่ผมคือเวลายังไม่ชัวร์มากแต่ว่ามันน่าจะเป็นประมาณหกโมงสามทุ่มแล้วก็เที่ยงคืน อ่าเราก็มาดูกันครับเราต้องไปรับ quest ก่อนนะครับผมจริงๆจะมี เอ็น พี ซี อยู่ตรงนี้ก็คือเราต้องวิ่งมารับ quest ครับผม พอรับ quest มาแล้วเราก็ต้องรอเวลาเนี่ย มันก็กำลังเตรียมการกันอยู่แล้วมั้งเดี๋ยวผมไปรับ อันนี้เป็น quest ของผมเองผมเพิ่งมาถึงพอดีแล้วทีนี้มันสามทุ่มพอดี อ่าก็เลยเอาซะหน่อยไหนๆก็ได้จังหวะพอดี อ่าถ้ามืดอย่างนี้แปลว่าเข้าแล้วครับผม แต่ผมอาจจะตายนะเพราะว่าตอนนี้คือผมแม่งยังเป็นเพจยี่สิบอยู่เลยอ่ะ ก็คือให้เราตีมอนครับผม ตอนนี้ถามว่าทำยังไงก็คือตีมอนตามปกติครับผม แล้วเดี๋ยวมันจะมีบอสเกิดหนึ่งสองสามสามตัวเนี้ยครับผม ตอนนี้คือทำ quest ตีมอนไปเรื่อยครับผม ผมก็ยังไม่รู้ว่าผมทำ quest ได้หรือเปล่าด้วยนะเพราะว่ามันยังขึ้นเป็น quest แดงแต่ผมเอามารีวิวให้ดูก่อนแล้วกัน
간이 경매가 시작되었습니다. 경매에 입찰했습니다.
แล้วก็ตีไปเรื่อยแล้วเดี๋ยวพอมีบอสออกมา quest นี้ค่อนข้างจะคนรู้น้อยนะครับผม เอ่อที่เล่นมาในเซิร์ฟนอกเขาจะเรียกว่า quest เมืองอะครับผม
경매가 모두
ผมก็ขอเรียกว่า quest เมืองแล้วกันครับแต่ในเซิร์ฟไทยเนี่ยมันคือ เอ่อเฮ้ยแป๊บนึงครับขอกดไอ้นี่ก่อน ใน quest ไทยเอ่อในเซิร์ฟไทยเนี่ยหมู่บ้านนี้ชื่อว่าหมู่บ้าน อะไรเนี่ย หมู่บ้านภูมายา ก็คือใน map นี้ครับผม ตอนหกโมงสามทุ่มแล้วก็เที่ยงคืนนะครับผมย้ำเวลา นี่ผมก็ได้แต่เดินพูดพูดไปเพราะว่าไม่ได้ตีเลย <laughs> อ่ามันก็จะตีไปครับก็คือพอเราฆ่าบอสสามตัวนี้เสร็จปุ๊บใช่ไหมครับหนึ่งสองสาม เอาใหม่เอางี้ดีกว่าเนี่ยพอฆ่าบอสสามตัวนี้ เสร็จปุ๊บก็เดี๋ยวจะมีบอสตรงกลางเกิดครับผม อ่า เราต้องคอยสังเกตชื่อดีๆนะครับผมว่าบอสตัวไหนมันเกิดก่อน ถ้าเราไม่ทันเราย้ายแนวได้เนี่ยแนวทั้งหมดเนี้ย ก็ถ้าสมมุติว่าบอสตรงกลางตายก็คือใน channel นี้ก็คือจบแล้วนะครับผมมันจะมันจะต้องตีหนึ่งสองสามเนี่ยอย่างตัวเนี้ย จำไม่ผิดไอ้ตัวนี้แม่งอยู่ซ้ายมือนะ น่าจะใช่นะ อ่าแล้วก็ตามมาด้วย เอ่อไอตัวนี้อยู่ตรงไหนวะ ไม่รู้ว่าอยู่ทางขวาหรือทางล่างครับผมแต่เดี๋ยวไอตัวนั้นเกิดก่อน เมื่อกี้ผมเห็นชื่อมันขึ้นมาก่อนครับ ก็คือการเกิดของมันอ่ะมันจะเรียงกันเลย เนี่ยอ๋อถูกแล้วครับก็คือตัวแรกคือเกิดตรงนี้ทางซ้ายตัวเมื่อกี้นะแล้วตัวที่สองที่เกิดก็คือทางขวาแล้วตัวสุดท้ายคือหมีจะอยู่ข้างล่างครับผมเนี่ยมาแล้ว อ่าไอตัวนี้มาแล้ว ต้องรีบ damage หน่อยนะครับผมเพราะว่าอาจจะไม่ได้ อือหือหือ แหลกนะเนี่ย โอ้ยอยู่เน็ตเป็นไรไม่รู้ครับขึ้นสองร้อยกว่าเนี่ย ping เอารีบไป ตัวทางนู้นเกิดแล้วครับผม โหปิงผมขึ้นไปสองร้อยอ่ะ ไม่รู้จะทันไหมครับผม ไม่ทันแน่เลย ขอให้ทันดีเถอะ ไม่รู้ได้ไหมนะครับผม ผมโลภผมโลภ อ่าตัวนี้ได้ครับผม แต่ตัวนู้นไม่รู้ว่า damage ผมถึงหรือเปล่านะเฮ้ยได้ได้ โอเคครับได้สามตัวเราต้องตีให้ได้สามตัวนะครับเพื่อที่เราจะได้จบครั้งเดียวเลย ไอไอไอบอสพวกไอพวกตัวเด็กๆนี่ปล่อยไว้ก่อนเดี๋ยวเราค่อยไปเก็บ ทีนี้พอเราฆ่าสามตัวเห็นไหมครับตรงกลางเนี่ย มันก็จะเป็นโดม นะ คือพอมันจะเป็นโดมเนี่ยแล้วเดี๋ยวมันก็จะมี ตัวบอสเนี่ยที่เป็นตัวใหญ่อะครับออกมา อ่า โหแต่เมื่อกี้ปิงผมโหดจริงๆ เกือบไม่ทันผมคิดว่าไม่ทันแล้วนะเมื่อกี้ต้องรีด damage พอสมควรนะครับถึงจะได้ ถ้าสำหรับคนที่แบบว่าเฮ้ยแม่ง ทำ quest จบแล้วแต่อยากได้ EXP อีกย้าย channel ไปเรื่อยๆครับผม ตอนนี้ผมปิดเสียงใน record ไว้เลยเดี๋ยวผมฆ่าตัวนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวผมต้องเปิดเพราะว่าผมจะถามเพื่อนว่ามี channel ไหนอีกที่บอสยังไม่ตาย มันก็เป็นเทคนิคแบบว่าการหาเงินน่ะเอ้ยไม่ใช่ เป็นเทคนิคกับการเก็บ EXP แล้วกันอ่า ก็ต้องลองดู เราก็รอครับผมมันสักพักหนึ่งเลยแหละ ตึ๊ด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  ผมเองก็เนี่ยเพิ่งจะเท่าไหร่เองเนี่ยเลเวลสี่สิบหกเอง ไม่ได้เก็บเลย รอไปครับผมระหว่างนี้ก็รอครับ บอลข้างๆตีได้นะครับผมจริงๆอ่ะมันได้ EXP ครับผม แต่ผมยังตีไม่ค่อยเข้านะเพจผมยังใส่เลเวลยี่สิบอยู่เลย <laughs> ดูดิ คือเนี่ยกากากันได้อะไรมาก็หยิบใส่ครับผมเนี่ยยังเพจยี่สิบอยู่เลยครับผมมันทุเรศสิ้นดีเลย เจาะรูก็สามรูเพชรกำลังหาอยู่หาไม่ได้สักที ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยๆไป แต่รอค่อนข้างนานอยู่ค่อนข้างใช้เวลาอยู่ครับผม
문파원이 접속했
ผมว่าแม่งประมาณห้านาทีได้ป่าวะเนี่ยแม่งลำกันอยู่ได้ ไอ้ตั๊กแตนเนี่ยลำลำกันอยู่นั่นแหละ
어트랙션 퀘스트가 시작되었 습니다.
เอา โอ้ยมาแล้ว โหดูเน็ตผมเนี่ย จบเลยครับชิบหายแล้ว เวน <laughs> ตายครับสงสัยคงไม่รอด เฮ้ย โอ้โหไอตัวมาชุบพอดีครับผม ปิงดูปิงผมดิสองร้อยกว่า
문파원이 접속했습니다.
สงสัยจะไม่ได้ สงสัยข้างล่างมันต้องเล่นอะไรแน่ๆ <laughs> เรียบร้อยครับผม เลือดมีอยู่หมื่นเดียว <laughs> ไม่รู้ได้เปล่าครับ ไม่น่าจะได้มั้ง
문 파원 이 접속했습니다.
ไม่ได้อะมันขึ้นกากบาทอะเมื่อกี้ เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยได้ได้ เดี๋ยวครับผมเปิด เฮ้ยมีแนวไหนอีกวะ
ไปแนวสิบสี่ก่อน
โอเค
ไอ้เหี้ยแม่งหลุดเลย
ไอ้เหี้ยกูโดนทีเดียวตายเลย
ตัวละครยังไง
สิบสี่สว่างโล่งอย่างนี้จบไปแล้วสิบสี่อ่ะ
อ้าว
ไม่ใช่ที่มันมีบอสมันจะขึ้นเป็นรูปบอสไม่ใช่เหรอครับ
ใช่ ที่บอสเป็นเรื่องบอสไม่ใช่เหรอ
อ๋อเออมันต้องมีขึ้นรูปบอส แปลว่าตายหมดแล้วตายหมดทุกแล้วแล้ว
เออโอ้โหเป็นไงครับ
เดี๋ยวรอตรงเมือง
ดูดิผมโดนทีเดียวบินเลยอะ <laughs> เลือดแม่งมีอยู่หมื่นเดียว <laughs> ก็เนี่ยครับตามนี้อันนี้ก็ควรมาทำนะผมว่ามันได้ EXP เยอะนะ ไหน เดี๋ยวผมวิ่งไปคืนนี้ทีเมื่อกี้คืนมาแล้วนะอันหนึ่ง ลองดู เออ ก็เนี่ยครับจริงๆ เอ็น พี ซี ที่ให้ quest จะยืนอยู่ตรงนี้นะ ก็คือตัวนี้แหละ ไอ้เหี้ยรับ quest ไม่หมดเหรออ๋ออ๋อเปล่าเปล่า แมงภู สาม quest มั้งครับรู้สึก ผมว่าก็ให้ EXP เยอะอยู่นะครับผม เยอะครับเยอะ บอกเลย <coughs> ก็กล่องที่ได้เนี่ยมีอยู่สามใบเนี่ยครับผมน่าน่าจะสาม quest ได้นี่ด้วยดิ ไอ้นี่ป่ะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันเมื่อกี้เก็บเก็บเก็บมา เอออันนี้แหละ มีกล่องนี้แหละมั้ง ได้อะไรวะ ลองนี่ลอง ยึกยึกยึก โหได้กล่องอาวุธ แล้วทำไมเปิดไม่ได้ อ๋อเลเวลไม่ถึง มาดูกล่องนี้กันครับผมได้อะไร ได้เพจ สงสัยเพจเมืองนี้แหละมั้ง แล้วก็ตัวกล่องนี้ก็เนี่ยมีของตามนี้ครับลองเปิดดู อืม ก็ ประมาณนี้ครับผมกล่องนี้ผมเปิดไม่ได้ว่ะแสดงว่าเลเวลไม่ถึงครับผมต้องเลเวลห้าสิบกว่าผมถึงจะเปิดกล่องนี้ได้ อ่ะก็โอเคครับผม จริงๆเมื่อกี้ผมยืนหมุนตู้อยู่นะบอกตรงเลยเนี่ยไปยืนหมุนตู้อยู่ อ่า โอเคครับก็ คลิปนี้ก็จบเท่านี้ครับฝากไว้ครับสำหรับเพจเมือง ก็คือเพจนี้ค่อนข้างลับหน่อยถ้าคนที่ ไม่ได้เล่นมาอาจจะ ไม่รู้ ก็ฝากไว้ด้วยครับผมเดอะเงาะ ชาแนลครับผม ถ้าชอบใจถูกใจยังไงก็ฝากกด Subscribe ฝากแชร์ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ